สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็แอดมินบุญธรรมนำโชคจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภกับความฝันของแม่โหลเนาะครับเนาะแม่โหลเพิ่นก็เคยฝันดีมีโชคลาภเนาะครับเนาะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมไปตีความฝันของแม่โหลนำกันเนาะครับเนาะว่าเพิ่นฝันแบบนี้จะตีเป็นตัวเลขตัวใดเนาะครับเนาะเพื่อความฝันของแม่โหลอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกสี่นะครับ ครับท่านผู้ชม ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อ
ฝันลูกหลานนำแน่
ฝันก็คือแก้ให้เพิ่นฟังว่าหั่นล่ะ
ก็นั่นล่ะยายยายฝันมาจากไหนแหน่ แก่ความฝันให้ผมฟังแหน่
กะเบิ่งสิแก้ให้ฟัง
ครับ
เมื่อคืนนี่
ครับ
ฝันก็ฝันคักฝัน
ซื้อเก็ดเก็ดกับหาเก็ด
ครับ
ก็เลยฝันว่า ตอกนี่ได้ลูกน้อย ออกอยู่เฮียนนี่ล่ะ
ผู้ใดได้ดุงหน่อย
มาเสือนี่ล่ะเจ้าของบ้านนี่ล่ะ
อ๋อเจ้าของบ้านเพิ่นครับ
ผู้เพิ่นอัน ก็เลยอัน คนก็หลายหลาย มีผู้เฒ่า
มาอยู่บ้านนี่บ่ครับ
แล้วมีมีห่านบูซ่านำอืม
ครับ
อันอยู่นี่ล่ะ
ครับ
บ้านนี้ก็ มีโลงศพยาวๆไปเฮ็ดเป็นซ่องเป็นซ่องให้คนไปหยอดเงินสิมักหยอดซ่องไหนหยอดลงใส่โลงศพนั่น
ครับ ยายยอดช่องไหนบัดเนี่ย
บ่ได้หยอดป้าปันได้ว่าอันข่อยหยอดนะเด้ข่อยหยอดสองบาทข่อยหยอดอัน
อ๋อ ครับ
หยอดอันซ่องร้อยเพิ่นว่า
ช่องร้อย
เออหยอดซ่องเลขร้อยเพิ่นว่า
ครับ
เอ้มันสิออก ร้อยบ่
หนึ่งศูนย์ศูนย์เลยบ่
หนึ่งศูนย์ศูนย์นี่บ่
ครับ ฝันมือได้อันเนี้ย
คืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่ไหมบ่ครับ
เมื่อคืนนี่
ครับ
ซื้อเมื่อเราก็เลยไปนอนฝัน
อ๋อ เลขซื้อเลขตัวใดเนี่ยยาย เลขที่ซื้อไปน่ะแหม
เจ็ดเกต
เจ็ดเจ็ด
กับห้าเกตเท่านี้
เจ็ดเจ็ดกับห้าเจ็ดบ่ครับ
เท่านี้ล่ะ
ซื้อ ซื้อเลขไปก็เลยไปเขาความฝัน
ก็เลยฝันละ
ครับ
ฝันก็มาเกี่ยวเฮียนเพิ่นนี่ล่ะ
ครับอ้าว
แต่ยังอยู่ใน
บ้านเลขที่เพิ่นบ้านเลขที่เพิ่นเท่าใดเนี่ยยาย
เออ อันนี้ที่เพิ่นก็สองเก้า
บ้านเลขที่สองเก้า
สองเก้า
อ๋อบ้านยายบ้านเลขที่สองเก้าเนาะ
อืม
ฝันเกี่ยวกับบ้านยายเนาะ
จ้ะ
เออ
คนฝันคักฝันดี
อืม เพิ่นฝันคักฝันแน่บ่
ฝัน ฝันยามใดมันอยากเข้าเด้เนาะแม่เนาะคันฝันเกี่ยวเฮียนเพิ่นนี่
โอ้
เออ
มันที่ออกบ้านเลขที่เพิ่นบ่กะสันฮะ
จ้ะ
ทุกเทื่อออกหยังใหญ่
ออก
ผู้ใดแม่แม่โลบ่แม่หวัดดีค่ะ
ออกดู จ้า
คู่เทื่อออกบ้านเลขที่บ่ใหญ่ โอ้บ้านเลขที่ใหญ่สองเก้า
ออกหาลังเทียกับฝันเกี่ยวน้ำรถน้ำหยังเพิ่นจังซี่มันก็ออกเลขรถเลขหยังเพิ่นจังซี่แหม
ครับ โอ้แต่แต่ว่าฝันเกี่ยวบ้านนี่ออกทุกเทื่อเลย
ออกแต่ว่างวดนี่จักสิจังได
ครับ
สงสัยอันหยอดเหรียญในโลงนี่ล่ะนี่
โอ้สงสัยเด็กตัวนี้แม่นบ่
คิดมักอยู่อัน
ครับ
เลขร้อยนั่น
หนึ่งศูนย์ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์นั่น อ๋อ เลขร้อย
แม่ฝันบอก
อ๋ออันนี้
อืม
อันนี้หมายถึงไปหยอดเด้เนาะครับเนาะไปหยอดเงินใส่ตู้
เออ แต่ว่าอั่นยายบ่ได้ไปหยอดอะข้างนั่งเบิ่ง
ฝันคิว
ครับ
เจ้าหยอดซ่องไหนล่ะป้าปัน
ครับ
ถ้าหยอดซ่องร้อยเด้ขอยหยอดละสองบาทเพิ่นว่าเออซ่องร้อยเพิ่นว่ามันสิเป็นซ่องเป็นซ่องมันก็เฮ็ดให้คนไปหยอดเงินใส่โลงศพแหม
อ๋อเพิ่นหยอดช่องร้อยครับ ครับ ครับ
ค่ะแม่
นี่อยู่เรือนแม่นี่ ก็เลย
อืม
เกี่ยวเรือนเพิ่นซื้อเมื่อนั้นมาเกี่ยวเรือนเพิ่นจังซี่แหม
แม่แม่อันแสดงว่างวดที่แล้วนี่แม่ฝันดีแม่นบ่นี่
ก็
บอก
จักฝันบ่ฝัน
แม่ฝันว่าจังได
บ่ได้ฝันเด้
ผมเป็นงวดที่แล้วได้ใน
งวด
อันนี้
เพิ่น
งวดนี้เด้นี่
หมายความว่างวดนี้บ่
ฝันงวดนี้เด้นี่ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนใหม่ๆสดๆนี่เด้อันนี้
เออ
มาบ่ทันเขาขอฟังใหม่แน่แม่
เอา
ว่าจังไดเกาะ
โอ้ยที่แรกก็มาซื้ออันออกนี่ล่ะก็ซื้อเมื่อล่ะก็เลยไปฝันละ
ครับ
ฝันดีอยู่เด้อฝันจังซี่
บอกเพิ่นฝันเร็วๆให้เพิ่น
อืม
ได้ฟัง
ฝันดีอยู่ฝันว่าคนตอกได้ลูกน้อยได้ผู้หญิง
ค่ะ น้าต๊อกได้ลูกน้อย
ได้ผู้หญิงเออเมื่อคืนนี่
ค่ะแม่
ได้ผู้หญิง มาที่นี่
ยี่สิบสอง
คนก็หลายคนก็มาบูชาไผก็บูแม่ก็เข้าไปบูนำคือกันบูชาน้ำเพิ่น
บูชาอีหยัง
จักบูชาอีหยังไผก็เข้าไปบูบูชาบูชาแต่ว่าคนก็หลายมันก็มีโลงศพ
ฮู้แต่ว่าบูชา ค่ะ
มันก็เฮ็ดเป็นซ่องเป็นซ่องไว้สิสิหยอดไผมักสิหยอดซ่องใดจังซี่แหม
ยี่สิบสอง
อันป้าปั่นเลยไป
เอามีโลงศพพร้อมบ่
เห็นพร้อมแต่ว่ามันหักบ่เหลี่ยมมันหักเป็นว่าเป็นโลงศพมันหักเป็นสีใหม่นั่นนะว่ามันสีอันยุบยับยุบยับ
ห้า
โอ้ค่ะคือฝันแปลกแท้แม่
นั่นเด้ ก็จังวานตัว
หนูฟังแล้วหนูก็ยังงงอยู่แต่ก็แปลก
ป้าปั่นก็เลยว่าโอ้ย
ยี่สิบสอง
เจ้าหยอดตัวบ่ป้าปั่นหยอดแล้วคนไปหยอดซ่องร้อยคนว่าเขาหยอดสองบาท
ครับ
ๆหยอดทำบุญ
หยอด หยอดใจอันในโลงศพนั่นหยอดหยอดให้พวกเขาตายนั่นแหมถ้าหมุนน้ำพวกเขาตายนั่นแหม
อ๋อทำบุญโลงศพเขาเอิ้น
นั่นล่ะ
เนาะแม่
อืมจังว่า
หยอดเท่าไหร่แม่
หยอดสองบาท
แม่หยอดสองบาท
บ่ได้หยอดแม่นี่ป้าปั่นพุ่นหยอด
อ๋อป้าปันหยอดสองบาทแม่จะหยอดบ่
เออ เออ
ห้า
<coughs> บ่ได้หยอด
อ๋อค่ะ
บ่ได้หยอด
ห้า
บาทเลยไปเบี้ยวกล้วยเพิ่นหยอดลงมาหวีไปปลายมันไปฮักเอาฮักเอาฮักเอา
เดี๋ยว ใจไหม
เวลาหกหน่วยคิดหน่วยนี่ล่ะ
ค่ะ
เออ
ฮักเอาได้หกหรือได้เจ็ดแม่
ยี่สิบ
หกหน่วยคือเจ็ดหน่วยนี่ล่ะ
บ่มั่นใจ
บ่มั่นใจประมาณนี่ล่ะ
บักกล้วย
บักกล้วยหวีไปปลายสุดๆมันเนี่ย
เอาท้ายๆคุณ
เออ
โอ้
ยายก็ซื้อเลยเจ็ดเจ็ดกับห้าเจ็ดเมื่อวานนี่ยังมื้อแรกนะก็เลย
อ๋อ
เมื่อก็เลยมาฝัน
ไปซื้อเลขแต่เพิ่นก็เลยไปฝันตอนกลางคืน
เออฝันเมื่อคืนนี่
เพิ่นเลยมาตีความฝันให้ฟังเมื่อคืนนี้
ก็เลยมาแก้ความฝันให้แม่ฟังอ่ะ
ครับ
ค่ะ
เจ้าของบ้านเพิ่น
ค่ะ
เออนั่นล่ะเท่านี้ล่ะ
แม่ แม่ตีเป็นตัวใดบาดนี้ที่ความฝันน่ะนะ
มันสิตีจังไดเด้อ
แม่ซื้อตัวใดค่ะ
ซื้อเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดกับห้าเจ็ด
ก็เลยมาฝันเลยบอกครับ
ใจ เตียเอายอดลอย
แหละคอยก็มากร้อยพุ่นเด้อเดี๋ยวนี้
อ๋อมัก
ยอดร้อยเนาะ
มักหนึ่งศูนย์ศูนย์
มากหนึ่งศูนย์ศูนย์
ครับครับ
เพิ่นเคยถือ
อืม
หนึ่งศูนย์ศูนย์มันจะออกอยู่บ่แม่
อืม ไม่มันว่าเว้าบ่แน่แล้วเนาะ
มันเคยออกบ่
ครับ
เคยออกตัวปีหนึงกันเลี้ยงหลานมันบ่ล่ะ มีเงินใบพันใบหนึ่งเงินเพิ่นว่าเงินซื้อนมหลานเนาะ
ค่ะ
อันกูสิซื้อนี่มันสิบ่เบิดซะบ่ นำมาซื้ออยู่นี่ล่ะอยู่บ้านแม่นี่ล่ะ
ค่ะแม่
ครับ
หนึ่งศูนย์ศูนย์สิบบาทเงินแม่เงินใบพันเอาตัวเดียวแล้วเมื่อหาหลานมันก็ออกเลยตัวเดียวนั่น
ค่ะ ค่ะ ออกศูนย์ศูนย์ได้เนาะปีนั้นเนาะ
ก็ได้หนึ่งเงินเอาเส้นสามตัวก็ได้ก็ได้สี่พันเลย
หนึ่งศูนย์ศูนย์ก็ถึงสามโตพุ่นน่ะ
ก็ได้สี่พันเลยเที่ยวนั้น
ครับ
อันนี้ อันนี้คุณแม่เพิ่นก็เคยฝันแม่นเนาะ
นำมาซื้อฮอดทีละเออ
ครับ
ฉันเที่ยวแล้วแล้วหลัวไป
ปลาหลานมา
แต่ยินแต่ข่าวว่าฝันแม่นฝันแม่น แต่ว่าก็อาจจะมีมีหลุดบ้างเนาะแม่เนาะ
อืม จ้า
แต่ว่างวดนี้ก็ถือว่าเป็นฝันงวดใหม่
ฝันงวดไหม
เว้าสู่กันฟัง แต่แม่นั้นซื้อแล้ว
เอาไม่เนี่ยบอกเจ๊
เออเลยเมื่อก็เลยเมื่อฝัน
จับเอาเจ้าเอายังไปจ่ายตังค์
ก็ที่ฐานอยู่ดอกคันมันสิแม่นสิ
เราอะไรติดต่อ
เข้าก็ให้ผู้ขาฝัน
ดีบอกกัน
เห็นหันเห็นนี่ฝันว่าได้หมากไม้หมากใดไอ้คนเอาสิ่งกับของมาให้เด้อคนละฝันเบ้าไปนั่นเนาะ
ค่ะ สิบ่ถูกเลขอีกจะบอกงวดนี้
จังว่า
ก็
ย่านถืออีกอยู่งวดนี้
ก็เลยไปเข้าฝันเลยบ่ไม่รู้
ฮะ
ก็เลยไปเข้าฝันเมื่อคืนเลยแม่นบ่
แต่เลยได้เข้าฝันเมื่อคืนนี่เอ้า
ครับ
เป็นฝันดีอยู่ได้เนาะแม่เนาะ
ฝันดีอยู่เลย
ดีดีดีฝันดีอยู่
ฝันดีตัวเห็นโลงศพ
เออ
แม่น
เห็นหยัง
ก็อยู่ว่า
ครับ
เห็นโลง
ฝันดีอยู่เลย
ใจตั้งห้องให้
ศพแล้วก็ได้กล้วยพร้อมแม่นบ่
เออกล้วยกับกล้วยลิบ
มีโลงศพมีกล้วย
เล่นเล่นลูกเล่น
อืม
บูชาพ่อ
แต่บูชาพร้อมบูชาอยู่เฮียนเพิ่นนี่
ได้ ได้บูชาพร้อมหักจักบูชาหยัง
แต่บูชาหยังว่าผู้เฮียนเพิ่นนี่ลูกเพิ่นได้ลูกน้อยและเพิ่นได้หลานผู้หญิงโอ้ยได้หลานผู้หญิงบาดที่นี่ซั่นดอกคือสิดีใจน้อยมายี่นั่งค่อยว่าให้เพิ่น
ครับ
ค่ะ
มื้อคืนในต้องฝัน
ค่ะ
ดีใจอยู่เอ้ยเพิ่นว่า
อันที่เว้านี่ฝันเมื่อคืนบ่ค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่
อ๋อ
ฝันเมื่อคืนนี่
แสดงว่าเลขที่ซื้อไปแล้ว แล้วก็มาฝันอันนี้
แต่ว่าฝัน
แต่ว่าฝันมื้อนี้นี่บ่ได้ตีเป็นตัวเลขบ่
บ่ได้ตีใส่เลขใส่หยังเพราะว่าซื้อเลขเมื่อแล้วมันฝัน
โอ
กะตีกะเตียน
้
เพิ่นมาก
เลขร้อยนั่นล่ะ
หนึ่งศูนย์ศูนย์คน
หนึ่งศูนย์ศูนย์บ่แม่
เนาะ
มักศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์ล่ะ
ครับ
อืมแม่
ไปหยอดป้าฝันเจ้าหยอดซ่องไว้เขาก็หยอดนั่นเด้ซ่องพอหยอดนั่นเลขร้อยเห็นว่าหยอดหยอดสองบาท เขาบ่มีเงินเขาหยอดสองบาทเห็นว่า
ค่ะ แต่ว่าแม่โลกับเป็นคนเคยฝันแม่นจากคำบอกเราของแถวนี้แม่นอยู่บ่แม่
ฝันคิวอยู่ดีล่ะเพิ่
อืมเพิ่นฝัน
ครับ
นอยากถือทุกงวด
เพิ่นฝันคิวนะหนูได้ยินว่าฝันคิวก็เลย
ยังอยู่เลยเจ๊
นี่ครับไม่รู้เพิ่นกับฝันเกี่ยวกับบ้านของคุณยายเนาะครับเนาะเดี๋ยวถามคุณยายคุณยายบ้านเด็กที่ของคุณยายบ้านเด็กที่เท่าไดก็ครับ
ใช่ค่ะคุณ คุณนำ โอ้แม่อายุเท่าไหร่ สองเก้าของแม่ไหม
ยี่สิบเก้านั่นลูก
โอ้
ครับบ้านเด็กที่ยี่สิบเก้าเนาะครับเนาะ
พูดทั้งเรื่องก็หาหนึ่งเหรอบ้านเลขที่แม่หาหนึ่งแม่อายุเท่าไหร่
มันอาจจะเป็นบ้านเด็กที่ของยายก็ได้เลยเนาะครับเนาะกับบ่แน่นอน
หก
ก็บ่แน่
เด็ก
แม่หกสิบแปด
ล่ะลูกเอ้ยเพิ่นนั่นเพิ่นฝันหูจัก
ครับ
เป็น
ครับ
คักที่นี่เพิ่นฝัน
แนวทางไว้
แต่ว่าถ้าเพิ่นฝันเกี่ยวกับบ้านนี่เพิ่นจะถูกตลอดเพิ่นว่า
คิว ถืกซะดอกเพิ่น
ครับ
แต่ว่าฝันเกี่ยวกับบ้านนาต๊อกนี่แมันบ่
เพิ่นเคยเกี่ยว
ครับ
เออฝันเกี่ยวกับบ้านเพิ่นนี่ล่ะ
อืม เพิ่นฝัน
โอ้บ้าน
ออกลูกก็
ดีดี
หลังนี้
ครับ
ออกลูกอยู่เฮือน
เนาะ
ผู้เพิ่น
อืมออกลูกอยู่เฮือน
เออบ่ได้ไปออกอยู่โรงพยาบาลออกอยู่
เท่านั้นล่ะแม่ก็
โอ
เฮือน
้
รู้จักแต่ว่าเพิ่นฝัน
แม่นางก็อุ้มลูกออกมาอุ้มหลาน
พอนอนเนาะฝันดีดีซั่น
ครับ
ออกมาให้คน
ถือว่าเพิ่นฝันดีเนาะครับ แบบนี้เนาะ
ดีอยู่เดะ
ครับ
เพิ่นฝันแม่นตลอดอยู่เด้เนาะแม่
ได้ลูกน้อยข้อยว่าแม่ยิ่งติ
ผู้หญิง
บ่มีสิบ่มีซีบ่แม่โล่งโล่งก็เป็นซีเนาะ
แน่ สิบ่สิบสี่ซะบ่อยล่ะเด็กน้อย
มันว่ามันสิสี่
สิบ่
เอาอัน
หนึ่งสี่
สิบสี่ซะบ่ใหญ่วะ
บ้านเลขที่อันบ้านเลขที่แม่อันแม่โหลสิบห้าบ่แม่
หาหนึ่ง
โอ้หาหนึ่งบัดนี้ฝันเห็นโลงศพโลงศพนี่อาจจะเป็นซีบ่ค่ะ เด็กน้อยก็เป็นซีบ่
เด็กน้อยเป็นหนึ่งได้ล่ะเพิ่นว่า
ว่าเป็นหนึ่ง
โอ้เป็นหนึ่ง
อืมแม่ยิ่งนั่นเด้ลูก
เด็กน้อยเป็นหนึ่งเว่าผิดค่ะ
เด็กน้อยเป็นหนึ่งได้ลูกแม่นได้ลูกแม่ยิ่งก็สิบ่
บ่ได้ลูกไม่
ครับ
สิบสี่ซะบ่บาด
ยิ่ง
บ่เป็นสิบสี่ซะบ่บ่บ่ใหญ่
จังว่านี่แล้ว
เอาบัดนี้
มันสิบ่หนึ่งสี่ซะบ่บ่ครับ
เนาะ
บ้านบ้านเลขที่แม่ไหม
จ้ะ สองเก้าอีด่ะ
สองเก้า
ยี่สิบเก้า
เมื่อน่ะตอกถึงยี่สิบเก้า
จ้ะ
โอ้เอาเป็นแนวทางไว้เนาะแม่
เอาถือ
ไป
เนาะ
ครับ
แนวทางนี้ด่ะ
งวดนี้ถือแล้วถือแล้ว
เอ่อไก่คุณแม่ขายของเนาะบัดนี้เนาะพุ่นน่ะลูกค้าเพิ่นก็หลายหลายลูกค้าเพิ่นรอจ่ายตังค์อยู่สนั่นเลยพุ่นน่ะ
ร้อยกับสิบสี่กับสองเก้านี่ไป
อันอันแม่โลนี่ฝัน
มาใหม่ก็มีต่อคิวกัน
เพิ่นคิวอยู่ดิ
ฝันฝันดีบ่แต่ละเทื่อเลขเข้าบ่
ฝันดี
ขอบคุณหลายๆเด้อยายเด้อ
แต่ว่าเลขเขาเทเด้
จ้า
เพื่อได้ตัวเลขโชคลาภที่มารวมทำบุญ
เขาให้
ได้ได้ได้
กับยายอยู่ดอก
น้ำกันตลอด
อยู่ดอก
ได้อยู่ดอกเนาะยายเนาะ
เข้าอยู่ดอกงวดนี่ก็ได้
ฝันเอา
ครับ
ฮะ
เขาอยู่ดอกเนาะยายเนาะ
ฝันเอาเจอ
เข้าเข้า
ตุก
ต้องถืออีกละ
ครับครับต้องโชคดีเนาะยายเนาะ
โชคดี
ถ้าโชคดีผมจะมารวมทำบุญกับยายเด้อ
ก็คือ
จ้าสา
ถ้าเลขตัวนี้เขาครับ
น้ำ
ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นความฝันของแม่โหลเนาะครับเนาะแม่โหลเพิ่นก็บอกว่าฝันแบบนี้ฝันดีดีเนาะครับเนาะเพิ่นก็มีตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมเป็นตัวเลขเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ด หนึ่งศูนย์ศูนย์และสี่หนึ่งนะครับนี่เป็น ตัวเลขความฝันของแม่โหลเด้อครับเด้อถ้าท่านผู้ชมตีความฝันของแม่โหลเป็นตัวใดก็ซอยคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอให้ในเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินจะย้ำตัวเลขของแม่โหลให้ฟังอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะมีตัวเลขเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์และสี่หนึ่งนะครับถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็ เอาไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อมันเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกสี่นะครับแอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่มารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไปขอให้โชคๆมั่นๆกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ